น้องเราอ่ะเราก็เคยทำงานด้วยกันเก่งสู้เราไม่ได้อ่ะ
โอ้
ขนาดดำนายังแพ้เราเลยอ่ะ
โอ้โห
แล้วทำเครือข่ายไม่เคยจับมือลุยกันก็รู้แล้วเอ๊ะทำไมเขาทำได้ต้องมีอะไรดีแน่เลย
นี่
เข้ามาดูเสร็จจากวันนั้นถึงวันนี้12 เดือน1 ปีเต็มๆครับวันนี้ครับ
อ่าเป็นรูบี้เลย
ก็ตอนแรกก็โมโหเหมือนกันแหละครับตอนที่อาจารย์ภัคพลชวนมาหมั่นไส้เหมือนกัน
ครับ
นะ
มันไส้ใครตอนนั้น
คืออีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับอีกแล้วเหรอคำนี้ถ้าใครเลยเคยได้ใช้ตอนนี้ให้ทำใจไว้นะเพราะวันนั้นน่ะ
อ๋อ
เรายังไม่คิดอะไรพอขึ้นเดือนละแสนแล้วท่านจะคิดถึงครับ
นี่
ขึ้นเดือนละแสนเนี่ย คือตระกูลเรามันมีคนเดียวอ่ะ
โอ
มันมีรายได้เดือนละแสนอ่ะโอ้ยสุดยอด
้ โอ้สะใจเลยนะ
อยากขอบคุณคนที่ชวนมาน่ะวันละ100 ถึง 1,000 ครั้งอ่ะวันเลยอ่ะ มันสะใจอ่ะ
นี่
ไม่มีหนี้อ่ะ
โอ้
รถเคยซ่อมอ่ะ เคยเปลี่ยนล้อทีละเส้นน่ะ ตอนเนี้ยมาเลยมึงเสียกูจะซ่อมให้มันดู
โอ้โห
โอ้ไม่เคยมีเงินใส่กระเป๋าเป็นหมื่นเคยแต่ติดหนี้
ก็คือ วันๆตอนนี้ไม่เป็นอันทำแล้วหาเรื่องให้รถเสีย
นะนั้นวันนี้มันมีความสะใจว่าชีวิตเราอะทำไมมันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เลยเหรอใส่คือเราไปเข้าสังคมไม่เป็นอะท่านประธานก็ให้เราเข้าวิธีการเข้าสังคมเรียนรู้ไม่ได้เป็นอะไรเลยก็จับไปสอนให้การบริหารในเรื่องแพลตินัมขึ้นมาเฮ้ยมันเปลี่ยนคนจริงๆอะ
โอ้โห
แล้วที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนน่ะ หนึ่งในนั้นโกศลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลย
แล้วคิดดูสิครับว่าคนที่นั่งอยู่ที่นี่อ่ะจะไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนโกศลหรอ
นี่
ขนาดลูกชาวไร่ชาวนามันยังทำได้แล้วท่านล่ะจะทำไม่ได้หรือ
นี่
ไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์มันทำไม่ได้ยกเว้นไม่ทำใช่ไม่ใช่
โอ
อาจารย์วิชัยท่านบอกว่า
้
เราเป็นผู้ชนะมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่า
นี่
แล้วเนี่ยมันยังทำได้อ่ะ ชี้มาหาผมสิครับ ชี้ลองชี้ดูสิครับว่าเนี่ยมนุษย์เดือนละแสน
นี่
อาชี้มาเลย แล้ว กี่นิ้วครับชี้ไปหาตัวกี่นิ้ว แสดงว่ามนุษย์หลายแสนใช่ไม่ใช่